กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านเรานะครับพี่ใจรักพระเครื่องนะครับ ก็มีพระดีๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอีกแล้วนะครับพี่ วันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะครับพี่ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของพี่ๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นตะกรุดนะพี่นะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ อ่า ดอกนี้เป็นตะกรุดมงคลโสรสนะครับ เป็น ตะกรุด ลงรัก มาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่นะ สภาพสวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ พี่ดูเชือกดิ เชือกที่อยู่ในรักเนี่ยพี่นะ เนี่ยมีความเก่ามากนะพี่นะ เก่ามากนะครับ ก็เนี่ยพี่ดูดิ ความเก่านะพี่นะ อายุอานามไม่ต้องพูดถึงนะครับ เก่าแน่นอนนะพี่นะ เก่าแน่นอน อ่าดูนะครับพี่เนี่ยดูเชือกเก่าๆเลยพี่นะ รักแห้งๆเลยนะครับ รัดตัวนะพี่นะ รักรัดตัวเลยนะครับพี่ อ่าดูช้าๆชัดๆนะครับ จะได้ง่ายต่อการพิจารณาของพี่ๆนะครับพี่ แบบนี้เลยนะครับพี่ ตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะ ดอกนี้สวยมากนะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่ ต่อมารายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็นเหรียญ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะพี่นะ เป็นเหรียญคุณแม่นะครับพี่เนื้อทองแดงสภาพสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องจะมาลองลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับพี่ อ่า พี่ดู ความตึงความคมนะพี่นะ ของตัวหนังสือนะพี่นะ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะพี่ แล้วพี่ดูใบหน้าใบตานะครับ ดูลายกระหนกดูพื้นเหรียญนะพี่นะ เป็นเส้นขนแมวทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับพี่ อ่า วันนี้เอามาแบ่งปันกันนะครับพี่ พี่ๆท่านไหนยังไม่มีนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า พี่ดูเส้นขนแมวนะพี่นะ เส้นสายฝนนะพี่นะ เนี่ย ชัดเจนนะพี่นะ ชัดเจนเลย ยังไงถ้าพี่ๆดูแล้วถูกอกถูกใจดูแล้วชอบแล้วรักก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ รายการที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะพี่นะ องค์นี้พระสภาพใช้หน่อย พระสภาพใช้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะพี่ แล้วพี่ดู เนี่ย ข้างๆแบบนี้นะครับ พระสภาพใช้เลยนะครับพี่ องค์นี้สภาพใช้นะครับ เอามาแบ่งปันกันนะครับพี่ เอามาแบ่งปันกัน อ่า ไม่แพ้เนี่ยมีรอยประกบข้างนะครับ แต่พระเนี่ย เป็นเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะครับ แต่ก็ เนี่ยยังดูแบบว่าเป็นธรรมชาติดูง่ายนะครับพี่สำหรับหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับ วัดพะเนียงแตกนะพี่ ต่อมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่ อ่า เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วพี่ดูดิคราบลาขึ้นเลยนะพี่นะพระเนี่ยลาขึ้นเลยนะครับ คราบไข่ต่างๆขึ้นเลยนะพี่นะอายุอานาม ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะเก่าๆแห้งๆเลยนะครับพี่สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับวัดช้างให้นะพี่นะแล้วพี่ดูมวลสารนะพี่นะ อ่า พระแบบนี้นะครับเก่าๆแห้งๆแบบนี้สภาพสวยนะพี่นะหลวงปู่ทวดองค์นี้สภาพสวยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ดวัดช้างให้นะครับพี่ ใต้ฐานนี่มีรอยงัดนะครับ แบบนี้เลย ต่อมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพี่หลังแบบแบบนี้นะครับแต่องค์นี้พิเศษคือเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับค่อนข้างหายากนะครับพี่นี่ ค่อนข้างหายากนะครับเขาว่ากันว่ามีการลงกุไว้นะครับอ่าเป็นตะกั่ว แบบนี้นะพี่นะไขขึ้นเลยนะครับแล้วก็พระเนี่ยมีคราบกุนะพี่นะเนี่ยเป็นคราบขี้ดินขี้กุนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ เนี่ยพี่ดูดิมีคราบกรุขึ้นนะครับสำหรับหลวงพ่อแก้วนะครับ อ่าหลังแบบแบบนี้เนื้อตะกั่วสวยๆเลยนะพี่นะเนื้อตะกั่วสวยๆเลย ต่อมารายการที่หกนะครับพี่รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับ อ่าหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับวัดอมรินทารามนะพี่บางว่านะครับ เป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะพี่นะอ่าข้างกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะครับพี่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเก่าๆเลยนะพี่นะ เหรียญเก่าๆสภาพใช้มาบ้างนะครับพี่แต่มีกระไหล่ทองติดอยู่นะพี่นะ เหรียญมีกระไหล่ติดอยู่นะครับ เป็นธรรมชาตินะพี่นะดูง่ายเลยนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ เนื้อทองแดงมีกระไหล่ทองนะครับติดอยู่แผ่วๆนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะพี่ แบบนี้เลย ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระปุหนังนะพี่นะกุ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่เป็นเนื้อชินเงินนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพระ ลงกุที่แบบว่าอายุนาอานามเนี่ยหลายร้อยปีนะครับพี่แล้วพี่ดูเป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นชินเงินนะพี่อ่าพี่ดูใบหน้าใบตา องค์นี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ อ่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ เป็นพระปุหนังกุวัดราชบุรณะนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื้อชินเงินนะพี่ พี่ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ วันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหากันนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับรายการที่แปดเป็นพระปิดตา หลวงพ่อทับวัดทองนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดเก่าๆเลยนะพี่ อ่าอายุอานามเนี่ยได้นะครับพี่อายุอานามถึงนะครับกับพระปิดตาเนื้อสำริด หลวงพ่อทับวัดทองนะพี่นะ เป็นปิดตายันยุ่งแบบนี้นะครับพี่เป็นพิมพ์ปั้นแปะนะครับ แบบว่าเป็นหุ่นเทียนแล้วก็ ปั้นปั้นยันเอาไปแปะที่องค์หุ่นเทียนนะครับพี่เป็นพระยุคแรกๆของการสร้างเลยนะครับ เป็นการสร้างพระยุคแรกของการ หล่อพระนะครับพี่ ต่อมารายการที่เก้านะครับรายการที่เก้าเป็นท้าวเวสสุวรรณพระครูสอนนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ วัดมักกะสันนะพี่นะกรุงเทพมหานครนะครับองค์นี้เป็นพระสภาพใช้หน่อยนะพี่นะ แต่เดี๋ยวผมจะมาลองลงกล้องนะพี่อ่าพี่ดู มวลสารเนื้อหานะครับเก่าๆแบบนี้นะครับพี่ อ่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพระครูสอนวัดมักกะสันนะครับกรุงเทพมหานครนะพี่นะ แล้วพี่ดู ธรรมชาติสุดๆนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะพี่นะเอามาแบ่งปันกันนะพี่เอามาแบ่งปันกันนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบแล้วรักก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะทาง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าจะโทรก็ได้นะพี่ต่อมารายการที่สิบนะครับเป็น พระ <coughs> หลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนะครับพี่ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ อ่า ปีศูนย์ห้านะพี่นะ พิมพ์กลางนะครับ เนื้อเมฆพัดนะพี่นะค่อนข้างหายากนะจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยนะพี่นะจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับ แล้วพี่ดู พระเก่านะพี่นะพระเก่า แบบนี้เลยนะพี่แบบนี้เลยพระเก่า สวยๆนะพี่นะสวยๆนะครับองค์นี้สวยๆเลยนะครับ กับหลวงปู่ทวดพิมพ์ กลางนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับต่อมานะพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานะครับเป็นพิมพ์ทรงครุฑนะพี่นะอ่าเป็นพิมพ์ทรงครุฑมีปีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเนื้อดินกันนะครับเก่าๆนะพี่นะเป็นเนื้อดินเผา สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ อ่าพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะพี่นะ อ่าเป็นพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย ข้างหลังลองมาดูมวลสารกันนะพี่นะเป็นแบบนี้นะครับพี่ พี่ดูดิมีคราบลาขึ้นเลยนะครับพี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะพี่สิบสองเป็นพระเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นพิมพ์เสียนโล้นนะพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์เสียนโล้นหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับพี่อ่าพี่ดูวรรณะ โลหะการหล่อเป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นพระหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับพี่ อ่าแล้วพี่ดูวรรณะการหล่อนะพี่นะ เป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะข้างหลังเป็นยันอุนะครับผิวเนี่ย เนื้อจัดมากนะผิวออกมันปูเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับพิมพ์เสียนโล้นนะพี่ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับสิบสามเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับเป็นหลังเตารีดปั๊มซ้ำนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ อ่าพี่ดูนะครับธรรมชาตินะพี่นะของการ ปั๊มซ้ำนะพี่อ่าเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่นะครับหลังเตารีดนะพี่นะเป็นปั๊มซ้ำนะครับ ได้มาสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวเอามาแบ่งปันกันนะพี่ ยังไงดูชอบดูรักก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่นะครับพี่นะวันนี้เอามาแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะพี่นะอันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นสามนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าพี่ๆท่านใดยังไม่มีนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาโดยด่วนนะครับพี่จะได้ไม่พลาดของเด็ดของดีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะครับเนื้อทองแดงนะพี่ วัดโพไซทองแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่สิบห้านะครับสิบห้าเป็นพระ รอดนะพี่นะพระรอดหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่ท่านได้สร้างพระล้อพิมพ์ต่างๆไว้มากมายนะครับแต่องค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะพี่นะแล้วพี่ดูความจัดของเนื้อนะพี่นะตะกั่วเนี่ยไข่ขึ้นเลยนะครับพี่ตะกั่วไข่ขึ้นเลย แล้วเดี๋ยวพลิกมาดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพี่ดูไข่ตะกั่วเลย ขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นพระ โบราณนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่องค์นี้พระสภาพใช้ช้ำหน่อยนะครับพระสภาพใช้ช้ำหน่อยเลยนะพี่นะ เป็นพระปั๊มนะครับพี่เป็นพระปั๊มน่าจะเป็นพิมพ์ซีหรือเปล่านะพี่นะ ผมไม่แน่ใจนะครับแต่พระเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่อ่าใต้ฐานนะยังมีรอยจานแผ่วๆนะครับ พระเนี่ยเก็บตะไบมาแล้วก็มีจานนะครับแต่พระเนี่ยเป็นพระใช้นะครับพี่อ่าค่อนข้างจะ มองรอยจานเนี่ยออกยากนิดนึงนะครับแต่มีนะพี่นะมีแผ่วๆนะพี่ อ่าแล้วพี่ดู หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเป็นพระปั๊มนะพี่ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็น พญาเต่าเรือนนะพี่นะ วัดบางคลานนะพี่ดูเอ่อเป็นพระหล่อเนื้อทองเอ้ยเป็นเต่าเนื้อทองผสมนะแล้วพี่ดูตามซอกเนี่ยจะมีคราบเบ้านะพี่นะเป็นคราบดินนะครับดินเบ้าเลยนะครับพี่ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเป็นเหรียญพระพุทธรูปวัดชัยโยนะพี่นะเป็นเหรียญ วัดเกตชัยโยนะครับสองสี่หกหนึ่งนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเก่านะพี่นะจังหวัดอ่างทองนะพี่นถจกนะครับเป็นพระเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะค่อนข้างจะหายากนะครับพี่ อ่าพี่ดูเม็ดพระศกนะครับดูจีวรดู บัวดูความตึงความคมนะครับของตัวหนังสือต่างๆนะครับพี่ อ่าดูง่ายเลยครับเหรียญนี้ดูง่ายเลย เอามาแบ่งปันกันนะครับไม่แพงนะพี่เอามาแบ่งปันกันไม่แพงนะครับ ต่อมารายการที่สิบ สิบเก้านะครับสิบเก้าเป็นพระอุปคุตนะพี่นะ เป็นพระปิตาอุปคุตนะครับเนื้อสำริดนะครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นศิลปะทางเขมรนะพี่นะ อ่าแบบนี้เลยนะครับพี่ เป็นปั้นแปะด้วยนะครับ องค์นี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับพี่ทุกรายการแบ่งปันนะครับอันไหนมันแพงไปพี่ก็ต่อมาได้เลยนะพี่นะ ต่อมารายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพระวัดพับนะพี่นะเป็นตุ๊กตาเล็กนะครับ กุกระรอกขาวนะพี่นะวัดพลับนะครับพี่อ่าเนื้อเนี่ยแกร่งๆเก่าๆเลยนะครับพี่อ่าเนื้อเนี่ยเหมือนสมเด็จเลยนะครับแต่จะไม่ถึงนะพี่นะแต่เนื้อเก่าแก่งเหมือนสมเด็จเลยนะครับ พี่ดูครับพี่ มีคราบกรุนะพี่นะพระมีคราบกรุแล้วก็เนื้อหาจัดมากนะครับเก่า แห้งแก่งเป็นมันเลยนะพี่นะ ต่อมารายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดเป็นขุนแผนพายคู่นะพี่นะ อ่ากุบ้านกลางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับพี่อ่าเป็นขุนแผนกุบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูเนื้อหานะครับพี่ของพระนะครับ พี่ดูในคราบลาดำๆเลยขึ้นเลยนะพี่นะเป็นขุนแผนพายคู่กุบ้านกลางนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะพี่เป็นปิดตาจัมโบ้สองนะครับพี่นะเนื้อผงใบลานนะพี่นะอ่าแล้วพี่ดูมีฝั่งตะกรุดนะครับมีฝั่งตะกรุดแล้วก็ดูนิ้วมือนะพี่นะเรียงชิดติดกันเลยนะครับ อ่ามีรอยปิ้นพับหลังแบบนี้เลยนะครับพี่ ปิดตาเนื้อผงใบลานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะพี่นะเอามาแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับเอามาแบ่งปันกันอีกแล้ว ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับจังหวัดนครปฐมสองสี่แปดห้านะครับพี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญนี้มีกระไหล่ติดนะครับพี่อ่าเป็นเหรียญพระที่มีสภาพผ่านการใช้นะครับแต่มันดูได้ง่ายนะพี่นะเหรียญนี้ดูง่ายนะพี่เหรียญนี้ดูง่าย เดี๋ยวพี่ดูดิ อ่าตะแกรงเม็ดไข่ปลาต่างๆเนี่ยตึงๆคมๆเลยนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจังหวัดนครปฐมนะพี่นะสองสี่แปดห้าวันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับพี่เอามาแบ่งปันกันตลอดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะพี่เป็นพระสมเด็จนะเป็นพระสมเด็จอันนี้น่าจะเป็นเกศบัวตูมนะพี่นะ อ่าวัดระฆังนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่นะแล้วพี่ดูพระโอ้โหเนื้อจัดมากนะพี่นะเนื้อจัดมากแล้วดูวงแขนนะครับดูใบหน้าใบตานะครับหลวงพ่อนะครับพี่ สวยงามนะครับสวยงาม ยังไงก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับพี่ทุกรายการน้องแบ่งปันจริงๆนะครับแบ่งปันจริงๆวันนี้ก็มีเนี่ยใกล้จะจบจบคลิปแล้วพี่นะ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะเนื้อทองแดงอ่าแล้วพี่ดูเหรียญเนี่ยผ่านการใช้มานะครับแต่เนี่ยมีจานนะพี่นะ พี่ดูตัวหนังสือไอตัวยันเนี่ยเป็น เป็นแท่งๆเลยนะครับความคมนะครับแล้วก็มีจานแบบนี้นะพี่อ่ามีจานแบบนี้ทักมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับพี่ ข้างหลังก็มีรอยจานนะครับไม่ใช่มีแต่ข้างหน้านะพี่นะข้างหลังก็มีรอยจานนะครับพี่ เนี่ยพี่ดูดิ เหรียญนี้สวยนะครับสวยมีจานด้วยนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะ อันนี้เป็นลูกอมนะพี่นะหลวงพ่อทับวัดเอหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่ เป็นลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ อ่าพี่ดู อันนี้เป็นคราบดินน้ำมันนะพี่นะหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ อ่า เนี่ยพี่ดูดิเขียวๆแบบนี้นะครับเป็นลูกอมนะพี่นะลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ วันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับพี่ ยังไงชอบรายการไหนก็ติดต่อสอบถามน้องเข้ามาได้เลยนะครับแบ่งปันทุกรายการนะครับพี่ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ